โทรศัพท์เครื่องนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่า battery มีการบวมแล้วดันฝาเคสเปิดออกมานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองเปลี่ยน battery ของโทรศัพท์ Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องของผมเองนะครับ ซึ่งก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายคลิป ความละเอียด โฟร์ เค บ่อยๆนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยถ่ายคลิป โฟร์ เค ยาวประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โทรศัพท์เกิดความร้อนนะครับ พอมาดูอีกทีก็พบว่า battery บวมนะครับ แล้วก็ฝาหลังของโทรศัพท์เนี่ยเปิดออกมานะครับ แต่ว่าตัวเครื่องก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็น battery ใหม่ที่ผมสั่งซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาประมาณรวมค่าส่งประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ เวลาเราซื้อ battery โทรศัพท์เนี่ยเราก็พยายามดูที่มีเครื่องหมายมอกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัว battery กันนะครับ อันนี้เป็นตัว battery ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้นะครับ ซึ่ง battery ของโทรศัพท์สมัยนี้เนี่ยก็จะทำมาเฉพาะรุ่นนะครับ เวลาซื้อก็ต้องดูให้ตรงกับรุ่นที่เราใช้ด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นกาวติดโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น บี เจ็ดพัน นะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อกาวแบบใสนะครับ อันนี้สามารถหาซื้อได้ออนไลน์ทั่วไปครับ ราคาประมาณหลอดละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นถอดซิมแล้วก็ เอส ดี card ออกนะครับ โดยในเครื่องรุ่นนี้ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบที่ต้องใช้เข็มจิ้มนะครับ จริงๆวันก่อนที่ถ่ายคลิป โฟร์ เค เสร็จใหม่ๆเนี่ย ฝาหลังเครื่องเนี่ยมันหลุดออกมาจากเครื่องทั้งแผ่นเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันติดกลับไปแล้วก็ จะต้องใช้ความร้อนช่วยในการแกะนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เครื่องเป่าผมเป่าให้อุ่นๆนะครับ อย่า อย่าจ่อให้ร้อนมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะเนี่ยจะแนะนำให้ใช้เป็นปิกกีตาร์นะครับ แล้วก็อาจจะใช้เป็นพวก บัตรพลาสติกอย่างอ่อนๆนะครับ พวกบัตรสมาชิกที่เป็นพลาสติกก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนวิธีการแกะโดยละเอียดตำแหน่งน็อตเนี่ย คือจริงๆผมดูมาจากเว็บ iFixit นะครับ ซึ่งก็สามารถไปดูได้นะครับ ในนั้นก็จะมีลงตำแหน่งของน็อตต่างๆนะครับ แล้วก็ วิธีการแกะส่วนต่างๆไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับ ก็แนะนำให้ไปเปิดดูในระหว่างที่ทำการซ่อมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องถอดน็อตทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ เป็นน็อตหัวแฉกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องแกะส่วนของเฟรมด้านข้างออกนะครับ โดยเราจะต้องเอาปลิกกีตาร์เนี่ยแทรกเข้าไปตรงช่องว่างระหว่าง ฐานของจอที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ กับเฟรมด้านข้างนะครับ โดยเราจะเริ่มแซะจากตรงส่วนของพอร์ตชาร์จก่อนนะครับ พอแซะได้แล้วก็ค่อยๆไล่ไปรอบๆเครื่องนะครับ จนกว่าจะสามารถถอดส่วนของเฟรมออกมาได้นะครับ พอแกะออกมาก็จะแยกเป็นสามส่วนอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะถอดขั้ว battery ออกนะครับ จากนั้นก็ถอดสายแพรสองเส้นที่พาดทับตัว battery อยู่นะครับ โดยการถอดเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นพลาสติกนะครับ งัดขึ้นนะครับ งัดที่ตัว หัว connector นะครับ ต่อไปแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับ ก็คือการแกะตัว battery ออกมานะครับ เพราะว่าตัว battery ในโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยเขาติดกาวไว้นะครับ เป็นกาวสองหน้าที่ติดแน่นมากนะครับ จะต้อง ใช้เวลาในการแซะพอสมควรนะครับ ซึ่งในระหว่างการแซะนี่เราก็อาจจะใช้ความร้อนช่วยบางส่วนได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าใช้ความร้อนมากเกินไป อาจจะทำความเสียหายให้กับส่วนของจอภาพได้นะครับ วิธีที่ใน iFixit เขาแนะนำไว้ก็คือให้ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ค่อยๆหยอดแอลกอฮอล์ลงไปนะครับ ให้ซึมเข้าไปตรงกาวนะครับ เพื่อละลายกาวให้ให้แซะออกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยอดตามขอบไปเรื่อยๆนะครับ โดยพยายามระวังอย่าให้ไปโดนส่วนอื่นๆนะครับพอเริ่มมีช่องว่างสักหน่อยแล้วก็เอาบัตรพลาสติกนะครับ แทรกเข้าไปตรงกลางระหว่าง battery กับตัวเครื่องนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับพอเอา battery ออกได้แล้วเราก็จะทำความสะอาดคราบกาวที่ตกค้างอยู่นะครับ โดยใช้แอลกอฮอล์นะครับ ค่อยๆเช็ดคราบกาวออกให้หมดนะครับต่อไปเราก็จะทำการติดตั้ง battery อันใหม่นะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้เป็นกาวสองหน้าอย่างบางนะครับ ในการติด battery เข้ากับตัวเครื่องนะครับ จริงๆถ้าไม่มีก็สามารถใช้กาวตัว บี เจ็ดพัน ก็สามารถใช้ติดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อสายขั้ว battery เข้ากับเมนบอร์ดนะครับ โดยวิธีการต่อก็คือเราเล็งให้ตรงแล้วก็กดลงไปตรงๆเลยนะครับสายแพรสองเส้นนี้ก็เช่นกันครับ ก็วางให้ตรงตำแหน่งแล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบตัวเฟรมเข้าไปนะครับ ก็กดให้เข้าล็อกนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการติดกาวฝาหลังเข้าไปนะครับ เราก็ลองเปิดเครื่องเทสดูก่อนว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ พอทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการไขน็อตกลับไปให้ครบนะครับ พอไขน็อตเสร็จแล้วในส่วนของฝาหลังเราจะใช้กาว บี เจ็ดพัน นะครับ ทาบางๆตรงขอบนะครับ ตรงส่วนขอบของฝาหลังนะครับ อันนี้ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวเวลาปิดแล้วมันจะเยิ้มออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน battery โทรศัพท์ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ